สบายดีป้าลุง ผมปอบซ่องน้องมอสคือเก่าป้าลุงเอ้ย มื้อนี้กินข้าว อันนี้เป็นส้มผักบั่วแล้วก็ส้มผักอีหุ่มบ่ เมียนบัก เมียนดอกซังป้าลุงเอ้ย แล้วก็แกงขี้เหล็ก หมกปลาแซ่บๆ ป้าลุง มากินนำกันเด้อป้าลุง ตกกินล่ะป้าลุง แซ่บๆ ป้าลุง มากินนำกันเด้อป้าลุง
สบายดีป้าลุง
ไข่
เบิ่ง เบิ่ง สุดยอดจ้ะ
ไข่ บ่ทำ
เดี๋ยวกินโลด จังบ่ป้อนดอก จะกินมันเป็นจ้ะ อ่อมขี้เหล็กพี่น้องเอ้ย
พอน้ำมันบ่กินบ่
เออ ข้างนอก
สบายดีป้าลุง หนาว
เรื่องบุญบ่
ลุงมาให้ ลุงบ่
นอน หนาว
หนาวเลยเหมือนลมแฮงแฮงเลย อยู่หน้าป้าใช่ไหมเอ้ย
หน้าป้าล่ะ ป้า ป้าหน้าของตา ฮะ ฮะ ใส่ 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 ใส่น้อยเต้า เจ้าตายใจหน่อยเดียว ชุดเอาอ่ะ
สดตั้งนาน สดมันเผ็ด
แก้ว ค่อยสดแก้ว ที่ค่อยคุย ค่อยคุยแก้วนะ
สด
แก้ว
เป็นยังไงเหรอ
แก้วเป็นไงเด้อ
เออ เจ้าพี่ นุโก้
นี่เห็นแล้วนี่แม่
เออ เออ กิน กิน
อ่ะ เห็นแล้ว
เฮ้ย ใครละ
แซ่บแซ่บ
กินหลายแซ่บอ่ะ
ไหลเรือออกเรือ ไหลเรือออกเรือออกเรือออก ออก ออก
โอ้ย แม่มาเกี่ยว เกี่ยวให้มันเปิ้ลดอก ดอกตั้ง
เขา เขาถาม เขาก็ได้ มาเลยเดี๋ยว
ผักสม ผักอันพริกนี่กับอัน
สบายดีป้าลุง กินข้าวยามแลง เป็นไง แซ่บบ่ล่ะ
กินได้
อืม
ลงละ
อ่อมขี้เหล็กยังบ่มีไผกินเลยแม่น แกงขี้เหล็กยังบ่มีไผกินเลยป้าลุงเอ้ย
ขอโทษ
มีก็กินเลย
เอามาใส่
หอย นัว
ป้าแบ่งนะ
แล้ว
มีหัวหอนด้วย
แซ่บแล้ว
นี่ ถ้าผมมีหอยมีตัวหอย
แซ่บ แซ่บแซ่บเลย แซ่บมากเลยเนี่ย
เอาเขา
ดีลำ
เขา
เดียว
เขา
ก็อยากกินแกงหน่อไม้เลยเนี่ย ไม่ได้กินแกงหน่อไม้เลยนะ
น้ำมันสดบ่
อืม
อุ้ยก็จะบ้ากันเกี่ยว แหละบ้าน เอาหัวหนังเลยอ่ะ
เป็นว่า
ไปไหน
ก็ค่ะ
แบบ
เนี่ย
ต้องจับอย่างนี้
ตอนขับมันจะไปทัน
ประมาณบ่
น้องมดประแท่นค่ะ
โอ้ยไปกระเห็ดยังไม่ได้เจ็บแขน
ฟัง
ถือปูน
อยู่ปุ่น ตกลินตกใต้
ว่าถูก ผมพักกลุ่ม
บ้า ไปบะ เจ้าปะ
เอาตัวพักกลุ่มมาให้เดี๋ยวเห็นพักกลุ่ม
เอามาใช่ไหม
ใช่ ใช่
ผมพักกลุ่ม
ใช่เลย ใช่ต้มเคี้ยว
พักกลุ่มเกิดน้ำคลอง
เดี๋ยวว่าเกียงไว้ปนกันกับดอกคือดอกจาง
น้อยเดียว
ไม่รู้หมักเลย
น้อยเดียว
เกียงนะ
ผัง
แซ่บ อย่างที่ ครับ
เจ้าปลายังจะกะ
พักกลุ่มลูกละ
กินกินครับผม
น้องบุกินบ่
กินเขาผม
มันยำมาได้แล้ว
พักกลุ่มเนี้ย โอ้หาหมดหยำเลย
แข็ง
แกงบ่
เออ
แกงพอแซ่บ
ไหนอะ ไหน ไหนไหน โอ้ยเหมือนครับผม ขม ขมแบบนี้
แล้ว
บาน ตัวตอน ตอน
สด สดละลายเด้อ เอาขาวน้ำ
ผักจ้ะ
เออแซ่บลูก
แซ่บผักบ่ ผัก
แซ่บหน่อย
สดน้ำขาวน้ำเขา
แล้ว
มาเป็นอยากกินข้าวบดติ๊บหนึ่ง
ง่าย
พอที่ว่าคำเด้ออ๋อเออ
เนาะ ยายเลย
พอพี่ว่าคำเหรอ พอพี่ว่า4 โมง
ยันเด็ก
เด่น
อยู่อีกหายังต้องแต้มเด้
นี่ฮะ
ยังต้องแต้มกว่า
เจ้านะ เมื่อบอก ไปตลอด
เนี่ยนาลุง
มีกระดูกพอ
มันไม่ยังฮะก็ลูกมา
บ่แซ่บ
แย่บ่ได้ดอกแถวเจ้าบุรี
บ่ฮักเลยเนี่ย
บอกแกบุรีเรื่องมัก
มาจุกเขาก่อนนะแต่มันสั้น ห้ามไปขบุญบ่นะ ห้ามไปขบุญด้วย
เออ
แซ่บบ่แซ่บ
เจียวเด้อ
ตู้โอ้หน่อยป่ะ
เยอะ บวงแซ่บบ่นี่นะ
อืม
ที่มันอันนั้นบวง
เออ
โคตรเนาะ
อืมดีได้
กินข้าวกับสั้นหัวเข่า
สุดยอด
นุกบ่เยอะนุกบ่ไปเรื่องมันล่ะแซ่บเลย
ลงลง อ้าวเปอร์เซ็นต์จะเสืออีกแล้วเดี๋ยวเสือที่ลามันจะมิ้นนอนกลางคืนขนาด
บ่เฮ็ดบ่กินกิน
แล้ว
กินบ่กินบ่
ไปเป็นจะใหม่ด้วยจะใหม่
มันบีกะ
ครึ่งกินบ่
กะ
กาก
โอ้ยกินก่อน
พอแล้วกะมาเอาเข่าใส่น้ำเดียวละ
ไปกินได้
จักไล่ไปของบีบของอะ
ขาว
กินเกิน
ข้าวขาวเนี่ยบอกบอก
เราไปส่งพักบุ้งมาก่อนลงนะ
เพิ่งแห้งแล้วพี่แล้วพอพอแล้ว
แซ่บบ่
มา โอ้แสบพอแล้วแสบเว้ย
ยัง
นั่งอยู่ปลาตัว
นี่ฮะกูอยู่อะไร
กะมันได้
อยากกินกากบิ
อม
เบิ่งก่อนจะเบิ่งให้กระทักก่อน
นะ
ว้าวอะไรมากากคาคอ
เอามาเลยแม่ลงมากลุ่มทำตัวช่อง
ขอนก็
ลืมนะ
หรือ
เฮ้ยเรากินยังบ่ได้เสียเนี่ยก็ลุงเอ้ย
มีไหวแล้วนะ
อย่าพากินนะว่าตะกี้มันบอกกินไอ้กินบ่ข่อยบ่มักว่ะบ่เห็นน้ำมันกินกินนะ อิ่มนะปะลุง
นะ กะ อ่ะ หมดเลย
เอาเอาเอาอิ่มได้
ไปแล้วบ่
เป็นอายพระอิ่ม
ขมขมแห้ง
เอาลงมาพาอิ่มไปอิ่มน้ำ
อ่าน
น้อมแล้ว
อืม
เออ
พระ เธอไปเราเห็นใจตาย เดี๋ยว
บอกลงเด้อ
บอกเขาแหละ
เอาอีกแล้วมาบังปลาลุงอีกแล้ว
โอ้ขา
เอามานั่งข้างอันนี้เลยแสบนะ เอากินกินกินลงไปหลายแสบหลายพุ่นนะ เต็มบ่วงปลาลุงเอ้ย
บางบื้อ
พอแล้วโอ้ยยาทอดพู โอ้เป็นหนาไปทางพุ่นได้ปลาลุง โอ้นะ <laughs> ยอมใจแสบปลาลุงเอ้ย โอ้เดี๋ยวน้องมอสสิขอลาไปคลิปแล้วปลาลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสในเด้อปลาลุงถ้าพอกันคลิปหน้าปลาลุงสบายดีสีเต็มบ่วงนี่นะน้องบีนะ
บี้